เราชื่อมิวค่ะ จะมารีวิวชีวิตนักเรียนหมอ มิวก็คิดว่าจะเป็นคนแรกที่รีวิวชีวิตหมอ เป็นหมอมันดียังไง มันเท่อะโคตรเท่เลยอะ ใครที่คิดว่าตัวเองเรียนเก่งเรียนดีเนี่ย แนะนำเลยว่าให้มาเรียนด้วยกันที่นี่ งานรอเพียบชีวิตปังแน่นอน ถามว่ามิวรักในอาชีพความเป็นหมอไหม มิวว่า ที่นี่เขาเจ๋งมากเลยค่ะ เขามีรถบัสรับส่งไปเรียนด้วย อิจฉาตัวเองอะ นี่ก็ว่าที่หมอค่ะ ขนาดหลับเนี่ยก็ยังเท่ เย้ ถึงแล้ว โห โคตรสวยเลยอะไม่รู้โรงแรมหรือว่าโรงเรียน ให้เรียน10 ปีมิวก็ไม่เบื่อ นี่มุมสระก็สวย เดี๋ยวเรามาดูมุม 360 องศากันดีกว่า โห ทั้งดูดีมีออร่า แค่คิดว่าตัวเองต้องใส่ชุดกาวก็ตื่นเต้นแล้วอะ คิดไม่ผิดจริงๆที่มาเรียนหมอ
ถ้าใครคิดว่าเป็นหมอเพราะอยากใช้ชีวิตสบายๆ มีเงินเหลือใช้ มีคนนับหน้าถือตา หรือมาเพราะแค่สอบติด เรียนตามใจพ่อแม่ ผมขอบอกได้เลยนะว่า นักศึกษากำลังคิดผิด เพราะสิ่งที่เรากำลังทำมันเกี่ยวข้องกับชีวิตของใครอีกหลายคน คุณต้องเลือกว่าจะใช้ชีวิตที่สะดวกสบาย หรือจะทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างเพื่อคนอื่น ต้องคอยตื่นตัว และเรียนรู้อยู่ตลอดเวลา คุณอาจจะต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองให้แข็งแรงพอที่จะดูแลคนอื่นได้ สิ่งหนึ่งที่นักศึกษาแพทย์ที่นี่ต้องมีเหมือนกันคือความรัก รักในความเป็นหมอที่ได้ทำเพื่อคนอื่น ไม่ใช่เพื่อตัวเอง
ไม่รู้ชีวิตข้างนอกจะเปลี่ยนไปขนาดไหน แต่ชีวิตข้างในมันเปลี่ยนมุมมองของเราไปเลย จากคนที่เคยเห็นแต่ความสำคัญของตัวเอง ก็เปลี่ยนไปเห็นความสำคัญของคนอื่นมากขึ้น
สถาบันการแพทย์จักรีนฤบดินทร์คณะแพทยศาสตร์ โรงพยาบาลรามาธิบดี มหาวิทยาลัยมหิดล